สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับเครื่องรางของขลังโบราณชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเครื่องรางรูปคางคกหรือว่ากบนี่แหละครับ เป็นเครื่องรางไสยเวทเร้นลับอาถรรพ์ เป็นสัตว์มงคลปริศนาธรรม ให้คนทำแต่ความดีนะครับ เป็นเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันแถมยังมีมหาเสน่ห์ในตัวด้วยนะครับ สรรพคุณของกบหรือว่าคางคกเนี่ยมีพุทธคุณที่รุนแรงมากนะครับ ซึ่งโบราณอาจารย์นั้นท่านก็ได้สร้าง และก็ให้ พวกเรารุ่นลูกรุ่นหลานได้นำมาใช้กันนะครับ กบหรือว่าคางคกนะครับเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกัน เป็นเครื่องรางอาถรรพ์สัตว์มงคลโชคลาภเมตตาค้าขายเพิ่มพูนเงินทอง กล่าวได้ว่าในบรรดาเครื่องรางไม่ค่อยได้พบเห็นมีน้อยสำนักที่จะจัดสร้างนะครับ เท่าที่พบเห็นเนี่ย เออเช่นกบจำศีลปริศนาธรรมหรือว่าอุบายธรรม ให้คนทำความดีนะครับกระนั้นตำนานความเชื่อของ คนหลายเชื้อชาติคล้ายๆกันเชื่อว่า เออสิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้ยินได้ฟังมาเป็นนิทาน เล่าเรื่องกันมานะครับ อย่างเช่นเรื่องเจ้าชายกบก็มีนะครับ หรือว่าเรื่องอาถรรพ์คางคกยกพวกสู้กัน หรือว่าทำสงครามสู้กันนะครับ สู้กันเป็นฝูงๆแปลกนะครับทำไมต้องสู้กัน ต้องสู้รบกันด้วยนะครับ การที่คางคกยกพวกสู้กันเนี่ยคนโบราณเชื่อถึงการบอกเหตุลางร้ายของเหตุการณ์บ้านเมือง จะเกิดเรื่องอาเพศหรือว่าความขัดแย้งของคนในชาติ เออต้องมาฆ่าฟัน กันเองนะครับล้างแผ่นดินซึ่งในอดีต เคยมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ กบมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องฟ้าฝน อย่างไรนะครับ สำหรับในภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ยแถวจังหวัดหนองคายมีประเพณีที่ต้อง ต่อสู้กับภัยความแล้งนะครับ ต่อสู้กับภัยของความแห้งแล้งเนี่ยเรียกว่าประเพณีขอฝน ประเพณีนี้ ทำกันในวันพระ โดยยึดเอาวัดโพชัยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม มีการขุดหลุม ขนาดกว้าง ยาว ด้านละหนึ่งวา ลึกประมาณสามศอก ตักน้ำมาใส่จนเต็ม จากนั้นจับเอาสัตว์น้ำต่างๆจำพวกกบ คางคก เขียด อึ่งอ่าง ปลา ปูหอย นำมารวมกันใส่ในบ่อ พร้อมจัดหาพืชน้ำเช่น จอก แหน ผักตบ นำมาลอยในบ่อพิธี ทำนั่งร้านสร้างคร่อมบ่ออย่างแข็งแรง ด้านข้างทั้งสี่ด้าน นำเอาดาบ หอก ปืนผาหน้าไม้มารวมวางไว้ข้างหลุมบ่อ เพื่อให้เกิดความเข้มขลังนะครับ จากนั้นอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพชัย อันเป็นที่เคารพของชาวบ้านมาช้านานนะครับ เป็นประธานในพิธีกรรม จากนั้นทำพิธีสวดพุทธมนต์ขอฝน ปัจจุบันพิธีขอฝนเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้พบเห็น ก็จะเลือนลางหายไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้จัด สร้างหรือว่าจัดทำพิธีนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ส่วนมากก็ จะเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนะครับ เออคางคกมีพลอยอยู่บนหัวเนี่ยที่เขาเรียกว่าพลอยคางคกเนี่ยเออสมัยเด็กๆเนี่ยผมก็เคยเห็นนะครับ คางคกเนี่ยตัวใหญ่ๆแถวบ้านผมเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับหงอนนะครับ สีเป็นสีส้มๆอยู่บนหัวเนี่ยครับ เออเขาว่ากันว่ามันเออไอ้คางคกที่มีตัวเนี้ยมีหงอนบนหัวเนี่ยมันก็จะเป็นพญาคางคกอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นเออคนโบราณเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้นะครับ คือมันก็เป็นความเชื่อชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคางคกเนี่ยก็คือ เครื่องรางของขลังโบราณนะครับ ที่ครูบาอาจารย์สมัยโบราณโบราณนะท่านก็ เคยสร้างกันมานะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยนักเลงไสยศาสตร์ที่นิยมเล่นเครื่องรางของขลังในรูปของคางคกเนี่ยนะครับ ก็จะมีคาถา กำกับอยู่นะครับ เรียกว่า คาถาพญาคางคกนะครับเออพอดีเนี่ยผมก็ได้ไปค้นพบ พระคาถาบทนี้มานะครับ ก็เลยจะนำมาเผยแพร่ให้ท่านสมาชิกได้จดจำกันนะครับ คาถาพญาคางคกก็จะมีดังนี้นะครับ อิติคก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 อิติอิติคกคกนะมะพะทะดะหึมดะหึมดะหึมนะดะหึม อิติคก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 อิติอิติคกคกนะมะพะทะดะหึมดะหึมดะหึมนะดะหึม อิติคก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 อิติอิติคกคกนะมะพะทะดะหึมดะหึมดะหึมนะดะหึมนี่แหละครับเป็น คาถาพญาคางคกนะครับ เคล็ดลับเนี่ยเวลาท่องคาถาเนี่ยท่านให้ลงเสียงหนักๆในลำคอกั้นลมหายใจ จากปลายเท้าถึงศีรษะ ฟังแล้วเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะครับก็ลองลองหัดท่องหัด หัดจำหัดทำกันนะครับ ผมว่าคาถาเนี่ยค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะครับเป็นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันเป็นสุดยอดเลยนะครับในวิชาคางคกเนี่ย เออก็สามารถเสกข้าวกินได้ท่านว่าดีในทางคงกระพันชาตรีคงทนต่ออาวุธทุกชนิดทั้งเพิ่มพลังกายด้วยนะครับ ธรรมชาติของคางคกเนี่ยอาศัยอยู่ตามพื้นดินตามใต้ถุนเรือนกองไม้เมื่อใดที่มันขึ้นมาอยู่บนเรือนเนี่ย เออหรือว่าเข้าไปในครัวเนี่ยคนโบราณถือกันมากเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของอาถรรพ์สัตว์อัปมงคลนะครับตามตำราอภิไธยโพธิบาทกล่าวไว้ว่า หนึ่งคางคกขึ้นเรือนจันไลพันพัว พิบัติเพี้ยนนานา ตามตำราทำนายฝัน ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือชาติไหนมีคติความเชื่ออย่างเดียวกันนะครับฝันเห็นคางคกเงินทองจะรั่วไหล เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เอ่อกับเพื่อนบ้านหากมีงานเลี้ยงห้ามสุรายาเมาเด็ดขาดนั่นแสดงถึงเหตุอาถรรพ์ ไม่เป็นมงคลเอาเสียเลยนะครับ ลองมาฟังเรื่องที่เป็นมงคลทั้งกบและคางคกกันบ้างนะครับชาวจีนเชื่อกันมากถึงกบเป็นสัตว์มงคลเครื่องหมายแห่งความมีโชคมั่งคั่งในทรัพย์สมบัติใครที่เคยผ่านไปทางศาลเจ้า จุยป้วน ริมทางเออถนนซังฮีเนี่ยครับมีศาลเจ้า จีนไหหลำเนี่ยเป็นที่กราบไหว้สักการะน่าแปลกมากนะครับก็จะมีรูปหล่อของเออคางคกหรือว่ากบเนี่ยแหละครับเป็นเนื้อทองเหลือง อยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นกบสามขา นับถือกันมากครับเพราะเป็นกบมงคลคล้ายๆกับคางคกสามขาของชาวจีนในตำนาน นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแปดเซียนผู้ปราบ พญามารที่แปลงตนมาเป็นคางคกสามขาสีทองนะครับ ก็เป็นตำนานของชาวจีนนะครับคางคกสามขาเนี่ย ส่วนของไทยเนี่ยก็จะ เป็นเอ่อการสร้างหรือว่านำมาสักตามร่างกายเนี่ยก็จะเป็นในทางแคล้วคลาดและคงกระพันนะครับก็จะมีประสบการณ์ มากมายหลายๆ พระเกจิอาจารย์นะครับที่นำมาสัก สักตามร่างกายเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะสักกันที่ต้นขานะครับเออพญาคางคกเนี่ยพุทธคุณก็ ใช้ในทางคงกระพันนะครับเน้นทางด้านคงกระพัน ก็ เราลองเราลองดูนะครับเวลาคางคกเนี่ย โดนรถทับตายเนี่ยจนแบนตะแต่เนี่ยก็ ตัวคางคกเนี่ยก็ยังเหมือนกับเออไม่มีหนังเนี่ยจะไม่แตกไม่ บุบสลายเลยนะครับก็จะเป็น ตัวคางคกแบนๆติดกับถนนไปเลยนะครับ ท้องไส้ก็จะไม่แตกแล้วครับก็จะ เออไส้หรือว่าอะไรก็จะปิ้นออกมาทางปากเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความหนังเหนียวหนังทนอยู่นะครับโบราณอาจารย์ท่านจึงได้นำมาสร้างเป็น พญาคางคกเนี่ยครับ คือก็จะมีเครื่องรางของขลัง ที่เป็นรูปคางคกหรือว่ารูปกบเนี่ยครับหลายๆพระเกจิอาจารย์ที่สร้างกันนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ก็รู้สึกว่าจะหาดูไม่ค่อยมีแล้วนะครับ สำหรับการสร้างพญาคางคกเนี่ย พระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ๆก็อาจจะหาดูได้น้อยนะครับ ก็วิชาพญาคางคกเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิชาที่ลึกลับอีกหนึ่งวิชานะครับที่น่าศึกษานะครับ เครื่องรางของขลังอ่ะก็ผมก็พอมีอยู่ชิ้นสองชิ้นนะครับก็จะ นำมาให้ท่าน ท่านชมกันตรงหน้าจอเนี่ยแหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ จะขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่อยากได้หรือว่าอยากเสาะแสวงหาก็ลองลองหาหากันดูนะครับเผื่อจะได้ มีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันเนี่ยก็ จะมีทางด้านโชคลาภด้วยนะครับคางคกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่ เป็นมงคลแล้วก็เป็นสัตว์มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับ เอ่อช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ